ชบาแก้วเล่าเรื่องผี กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะได้ไปรับฟังเรื่องหลอนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในคลิปต่อไป
แหวนอาถรรพ์ เรื่องเล่าจากนายหัว ขอย้อนกลับไปสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เรื่องนี้ถูกเล่าถ่ายทอดมาจากปู่ของผมเอง เป็นเรื่องราวที่อาถรรพ์และน่ากลัว จึงขอถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
ไอ้พรไอ้พร พรุ่งนี้วันพระใหญ่นะเว้ยไปวัดกันดีกว่าไหม เอาไอ้สน นึกว่าใครมาตะโกนอยู่หน้าบ้านกู ขึ้นมาบนบ้านกูก่อนสิวะ เออไอ้พร กูว่าจะชวนมึงไปบ้านลุงแนบว่า กูว่ากูจะไปขอมะม่วงสุกแกสักหน่อยว่า เอ้า แล้วเอ็งจะเอามะม่วงสุกไปทำอะไรวะไอ้สน ก็พรุ่งนี้วันพระใหญ่ไงล่ะวะ กูว่ากูจะทำข้าวเหนียวมูนไปใส่บาตรสักหน่อย เออไปสิวะไอ้สน ยังไงกูจะได้ไปขอมะม่วงดิบแกมากินสักหน่อย ทำน้ำปลาหวานกินด้วยอือหือ พูดแล้วกูก็เปรี้ยวปากเลยว่ะ ห่าเอ้ย แหม มึงก็เห็นแก่กินจริงๆนะไอ้พร กูจะมาชวนมึงไปขอมะม่วงไปทำบุญ มึงกลับมาจะเอามาเอาไปทำน้ำปลาหวานกิน เฮ้ยคนอย่างมึงนี่จริงๆ เอา ก็พูดถึงมะม่วงแล้วก็น้ำลายมันสอนี่ว่า ไปไปไปเดี๋ยวกูเอาแมงกะไซกูไปนี่แหละ ทั้งไอ้พรและไอ้สน ก็พากันขับรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปที่บ้านลุงแนบทันที ลุงแนบครับลุงแนบ ลุงแนบอยู่ไหมครับ ฉันเออไอ้สนกับไอ้พรนะ มาหาลุงเนี่ย เฮ้ย ทำไมบ้านแกเงียบเป็นเป่าซากเลยวะ แกจะอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ลุงแนบลุงแนบครับ อยู่หรือเปล่าครับลุง เออ อยู่เว้ย มาที่ไหนมันมาเรียกกูวะเนี่ย เสียงดังโวกเวกโวยวายอยู่ได้ โอ้โหลุงแนบ พวกฉันเองลุงแนบหมาเหมือที่ไหนกันล่ะ อ้าว พวกฉันน่ะ มันคนหรือเปล่าล่ะวะเออ โอ้ย ลุงแนบ ฉันเนี่ยไอ้สนกับไอ้พรนี่ไงลุงแนบ หมาที่ไหนจะมาพูดได้ล่ะลุง ลุงก็พูดไปเรื่อย <laughs> ก็หมาอย่างพวกเอ็งไงล่ะวะ ว่าแต่ เอ็งมีธุรงธุระอะไรกับข้าล่ะ ถึงมาบ้านข้าได้เนี่ยวันเนี้ย อ๋อคือว่าพวกฉันจะมาขอมะม่วงสุกไปใส่บาตรพรุ่งนี้ละจ้ะลุง ว่าแต่ ลุงจะด่าฉันไหมเนี่ยที่ฉันมาขอของของลุงเนี่ย เอ้า ข้าจะไปดงไปด่าอะไรเองทำไมล่ะ ก็พวกเองตั้งใจจะมาเอาของไปทำบุญกัน เองไม่ได้มาขโมยข้านี่ เองมาขอข้า ข้าก็ต้องเต็มใจให้สิวะ อ่าว่าแต่ลุงแนบ ไม่ไปทำบุญเหรอจ้าพรุ่งเนี้ย เป็นวันพระใหญ่ซะด้วยนะลุง เอ้ย ไอ้ตัวข้ามันก็อยากไปหรอกนะ แต่ว่า ข้าติดธุระด่วนจริงๆว่ะ ว่าแต่ พรุ่งนี้เห็นเขาว่า เขาจะรอพระประธานกันด้วยนี่ว่า ใช่จ้ะใช่ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นแหละจ้ะลุง เออลุงไปนะเดี๋ยวไปกับฉันเดี๋ยวฉันกับไอ้พรมารับ เออ งั้นพวกเองก็ไปสอยมะม่วงกันตามสบาย มะม่วงดงมะม่วงดิบก็เอาไปกินกันด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับกันนะ เองมาหาข้าอีกรอบหนึ่งนะ ครับลุงแนบ เออเอ๊ะทำไมลุงรู้ล่ะว่าพวกเราจะมาเอามะม่วงดิบไปกินกันด้วยน่ะ เออ ลุงแกรู้ได้ไงวะไอ้สน แกรู้ได้ยังไงวะ ว่าพวกเราจะเอามะม่วงไปทำน้ำปลาหวานกันน่ะ โอ้ย มันคงเป็นเรื่องบังเอิญแล้วว่า แกก็คงจะเห็นว่าเราจะมาสอยมะม่วงสุกเพื่อเห็นมะม่วงดิบเราอาจจะเอาไปด้วยละมั่ง โอ้ยมาคิดมากกว่าไอ้พรมึงน่ะ แล้วไอ้พรกับไอ้สนก็ช่วยกันสอยมะม่วงทั้งสุกและดิบกันจนพอแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านลุงแนบ ลุงแนบลุงแนบครับ ฉันจะกลับแล้วนะลุง ลุงอยู่ในบ้านหรือเปล่า แล้วให้พวกฉันมาอีกรอบนึงเนี่ย ลุงมีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่าล่ะจ๊ะ เออว่ะ เงียบเป็นเป่าสากอีกแล้วว่ะไอ้สน แกนอนหลับหรือเปล่าวะ เอ็งลองเรียกใหม่สิไอ้สน ลุงแนบลุงแนบจ้า ลุงแนบพวกฉันจะกลับกันแล้วนะ เออ ข้ารู้แล้ว ข้าอยู่บนบ้าน เอ็งมาตรงหัวบันไดบ้านข้าหน่อยสิวะ ฮะ ทำไมล่ะ ทำไมเออ ลุงแนบอยู่บ้านแต่ทำไมปิดประตูไว้วะไอ้สน ถ้าแกอยู่บ้านแกจะปิดประตูบ้านไว้ทำไมวะ
เอ้าไอ้พร กูก็มากับมึงกูจะไปรู้ได้ยังไงวะเนี่ย ว่าทำไมแกถึงปิดประตูบ้านอยู่น่ะ แหมไอ้ฮา ก็ช่วยกันสงสัยเป็นเพื่อนกูหน่อยสิวะไม่ได้หรือยังไงไอ้ฮานี่ มาก็มาด้วยกันเสือกจะมาขัดกูซะอย่างนั้นแหละ <laughs> ได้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 เออ เอ๊ะทำไมบ้านลุงแนบปิดวะ สงสัยจริงๆเลยนะเนี่ย พอพอพอเลยมึงไอ้ห่า เสือกมากวนตีนกูซะอีก เดี๋ยวกูก็ปล่อยให้มึงเดินแบกมะม่วงกลับบ้านซะนี่ เอ้าไอ้พรไอ้สน ข้าวางแหวนทองไว้ตรงบันไดนี่นะ พรุ่งนี้ ช่วยเอาไปใส่เบ้าหล่อพระประธานที่วัดให้ข้าด้วยนะ เออเออเออได้ได้สิครับลุง เอ๊ะ แล้วทำไมลุงไม่ไปเองล่ะครับ พรเดินไปหยิบแหวนทองที่ลุงแนบได้วางไว้ที่หัวบันได เฮ้ยไอ้สน มึงดูสิแหวนทองโบราณวงเนี้ยโคตรสวยเลยว่ะ เฮ้ยไอ้พร แกตั้งใจจะเอาไปหล่อเป็นองค์พระนะเว้ย เอ็งอย่าคิดไม่ซื่อนะเว้ยเพื่อน กูเตือนไว้ก่อนเลยนะ สนพูดเหมือนเดาใจพรออก วันรุ่งขึ้นถึงวันพระใหญ่ พรและสนก็ได้ไปทำบุญที่วัดกัน เฮ้ยไอ้พร ไปที่ลานวัดที่เขาหล่อพระกันดีกว่าว่า จะได้เอาแหวนลุงแนบไปหล่อพระด้วย เออไอ้สน กูเสียดายแหวนของลุงแนบว่ะ มันสวยมากเลยนะเว้ย เป็นของโบราณด้วยเนี่ย เฮ้ย แต่นั่นมันเป็นแหวนของลุงแกนะเว้ย แกตั้งใจจะรวมหล่อเป็นพระองค์หนึ่งเลยนะ ไอ้พร มึงจะมาเสียดายแล้วก็เอาแหวนไปไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยแต่กูว่า แค่แหวนวงเดียว ลุงแนบจะไปรู้ได้ยังไงวะ ว่าเราไม่ได้ใส่แหวนลงไปในเบ้าพระนะ ถ้ามึงไม่ไปบอกลุงแนบนะ เอ้ยแต่ ข้าว่าเออแต่แต่ มึงไม่ต้องมาตรงมาแต่อะไรหรอกไอ้สน กูตัดสินใจแล้วเว้ย แหวนวงเนี้ย กูจะเอาไว้เอง เอ้ย แล้วแต่เองเลยนะไอ้พร ว่าแต่ถ้าลุงแนบแกมารู้ทีหลังน่ะ อย่าเอากูไปรู้ไปเห็นกับมึงด้วยนะไอ้พร เออได้เลยไอ้สน ถ้ากูเอาไปขายแล้วมันก็จบแค่นั้นเองแกจะไปรู้ได้ยังไงวะ เออแล้วแต่มึงแล้วกัน แต่กูเตือนมึงแล้วนะเว้ย แล้วพิธีหล่อพระก็ร่วงเลยไปจนเสร็จพิธีการหล่อ จนกระทั่งถึงวันที่แกะแม่พิมพ์ขององค์พระ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ เออ คือ คือ มีอะไร โยมปรัง วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว เออ หลวงพ่อ คือ คือองค์พระประธานที่หล่อไว้นะครับ เออ พอแกะพิมพ์ออกมาน่ะ มันไม่มีเศียรเลยครับหลวงพ่อ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงวะ โยมปรัง ตอนหล่อเสร็จน่ะ อาตมาก็เห็นว่า หล่อจนน้ำทองล้นออกมาเลยนะโยม มันเต็มแบบพิมพ์เลยนะโยม ก็นั่นนะสิครับ หลวงพ่อ กระผมหล่อมาเป็นร้อย เป็นพันองค์แล้ว ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยครับ พระคุณท่าน ผมรู้สึกไม่ดีเลยครับ พระคุณท่าน เออ มันอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญก็ได้นะโยมปลัง หรือว่าส่วนผสมอาจจะไม่เข้ากันก็ได้นะโยม ยังไงก็หล่อใหม่ก็ได้นะ อย่าไปคิดมากเลย หลังจากนั้นช่างปลังก็ได้ทำการหล่อพระประธานอีกรอบ แต่ถึงทำยังไงก็ไม่สำเร็จ ทำถึงสามสี่ครั้งก็ไม่สำเร็จ เพราะรอกี่ครั้ง แกะพิมพ์ออกมา พระก็ไม่มีเศียร เฮ้ย เฮ้ย หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ เอ้า วิ่งหน้าตั้งมาเชียวโยมปลัง มีอะไรอีกล่ะโยม หลวงพ่อครับ เออ เออ กระผมหมดปัญญาแล้วครับหลวงพ่อ กระผมหมดปัญญาจริงๆ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับหลวงพ่อ ถึงได้รอพระออกมากี่ที ก็ไม่มีเศียรสักทีเลยครับ ถึงรอได้ก็เศียรไม่เต็มครับหลวงพ่อ เออ นั่นนะสิโยม มันแปลกดีนะโยม อาตมาก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันแบบนี้ โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันกลัวแล้ว เอาคืนไป เอาคืนไป เอาเฮ้ย มีใครมาทำเสียงดังเอะอะโวยวายหน้าวัดนะโยม โยมปลังไปดูสิ เอ้า ไอ้พรกับไอ้สนดีว่า มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เออ ถึงมาร้องลั่นไปทั้งวัดแบบนี้ เอ้ย ฉัน ฉันสนครับลุงปลัง ไอ้พรมันเสียสติไปแล้ว มันบอกว่ามันโดนผีหลอก เอ้า แล้วผีใครล่ะ ที่มาหลอกมันน่ะ มันหลอกจนเป็นบ้าขนาดเนี่ย มันเป็น เออ ผีตนไหนวะ ไอ้สน เอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันด่ะ ลุงปัง เห็นแต่ว่ามันบอกว่าผีลุงแนบหลอกมัน แต่ว่าลุงแนบก็ยังไม่ตายเลยนะลุง จะมาหลอกมันได้ยังไงกัน เออ ก็นั่นนะสิ ไอ้แนบมันยังไม่ตาย แล้วไอ้แนบมันจะมาหลอกไอ้พรได้ยังไงล่ะ เออแปลกดีโน่ หรือหรือว่าไอ้แนบมันเล่นของวะก็นั่นนะสิลุงปลังฉันก็งงๆกับมันอยู่นี่แหละไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปไปงั้นไปที่บ้านไอ้แนบกัน ไปดูสิว่าไอ้แนบมันทำอะไรไอ้พรถึงมันได้เป็นขนาดนี้เนี่ย
พอถึงบ้านลุงแนบลุงปรังก็รีบตะโกนเรียกทันที
ไอ้แนบไอ้แนบโว้ยไอ้แนบ มึงอยู่หรือเปล่าวะ เอ๊ะ ทำไมบ้านมันเงียบอย่างนี้วะ ไอ้สน มึงขึ้นไปดูบนบ้านมันสิวะ ได้ได้จ้ะได้เออเออเดี๋ยวนะแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฉันยังมาขอมะม่วงกับแกอยู่เลยนะ เอา งั้นก็รีบๆขึ้นไปดูจะได้ไถ่ถามกันเสียให้รู้เรื่องว่ามันทำอะไรไอ้พรจนเป็นบ้าขนาดนี้เนี่ย เออได้ครับลุงปลังแต่ประตูบ้านแกเปิดอยู่แสดงว่าแกอาจจะนอนหลับอยู่ก็ได้นะครับลุง
ทันทีที่ไอ้สนขึ้นไปบนบ้านของลุงแนบ มันก็ตะโกนร้องลั่นออกมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับลุงแนบลุงลุงลุงแนบตายแล้ว
พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันวิ่งขึ้นไปบนบ้านลุงแนบทันที
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้แนบ ไอ้แนบมึงตายนานแล้วเหรอวะเนี่ยถึงได้เหลือแต่โครงกระดูกขนาดนี้เนี่ย ฮะอะไรนะ ลุงแนบตายแล้วเหรอเฮ้ย ลุงลุงปังมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้มันต้องตายมาเป็นปีแล้วนะลุง ก็เออสิว่า มันต้องตายมาเป็นปีแล้วล่ะเนี่ยแบบเนี้ย ทำไมไม่มีใครรู้กันเลยหรือไงวะ จะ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 ไม่รู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะลุงอาทิตย์ที่แล้วก็ฉันยังมาขอมะม่วงแกอยู่เลยแกยังมาคุยกับฉันอยู่เลยจ้ะลุง เฮ้ยไปสู่สุคติเถอะว่าไอ้แนบ และและและลุงปลังเออเออในในในมือในมือลุงแนบน่ะมันมีแหวนทองอยู่ด้วยนะจ๊ะ เออว่ะ กำไว้แน่นเชียวนะมึงไอ้แนบท่าทางจะหวง เออเออเออฉันฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ลุงฟังด้วยจ้ะ เอา มีเรื่องอะไรวะไอ้สน ไหนมึงเล่ามาให้กูฟังสิเออคือว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะฉันแวะมาขอมะม่วงแกน่ะ แล้วแกก็ยังฝากแหวนทองให้ไอ้พรเอาไปหล่อพระด้วย แต่ไอ้พรมันไม่ยอมเอาแหวนไปใส่ในเบ้าหลอม มันเก็บเอาไว้ซะเองนะลุง เอาชิบหายแล้วมึง ของพันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะโว้ย ยิ่งไอ้แนบมันตายไปแล้วด้วย แต่มันมีจิตศรัทธาขนาดนี้ กูว่าแล้ว ว่าทำไมกูหล่อพระไม่เต็มองค์สักที ไอ้แนบเอ้ย
และหลังจากจัดงานศพลุงแนบเรียบร้อย ลุงปลังก็ได้เอาแหวนในมือของลุงแนบไปใส่ในเบ้าหลอมองค์พระ
หลวงพ่อหลวงพ่อครับหลวงพ่อ เอา มีอะไรอีกล่ะโยมปัง รอพระไม่เต็มองค์อีกหรือยังไงฮะ เปล่าครับหลวงพ่อ องค์พระน่ะ ออกมางดงามมากเลยครับหลวงพ่อ เออ นี่แหละนะโยม แรงจิตศรัทธาน่ะมันแรงจริงๆนะโยม ถึงโยมแนบแกจะตายไปแล้ว แต่ดวงจิตยังมีจิตศรัทธาอยู่ อะไรก็มาขวางแรงบุญไม่ได้จริงๆ หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ เอ้า ใครมาเอะอะที่หน้ากุฏิอีกละโยมปลัง ไปดูสิ โอ้ย มีเรื่องกันไม่เว้นแต่ละวัน เอ้าไอ้สน มีอะไรอีกวะเนี่ย ทุกอย่างมันก็จบลงแล้วนี่วา ไอ้ไอ้พรครับไอ้พรอยู่ดีๆมันก็วิ่งไปที่บ้านลุงแนบ แล้วมันก็ไปนอนชักตายอยู่ตรงหัวบันไดบ้านลุงแนบครับลุงปลัง ฮะ โอ้ย แรงกรรมนี่มันเข้าตัวนี่ มันไปทำกับเขาแบบนั้น โอ้ย ไปสู่สุคติเถอะว่าไอ้พร อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง ก็อย่าไปอยากได้ของเขาเลยว่ะ มึงจำเอาไว้นะไอ้สน จำไว้เลย เอ็งดูไอ้พรเป็นตัวอย่าง อย่าไปทำอย่างมัน
อย่าโลภโมโทสัน มันเดือดร้อน จะนั่งนอนร้อนรนทนไม่ไหว ของคนอื่นอย่าเอาของเขาไป เพราะในใจไฟเผาเป็นเถ้าเกรียม แรงศรัทธาของเขาอย่ามองข้าม มันจะนำสิ่งชั่วเข้าตัวหนอ อย่าเห็นผิดเป็นคำกรรมเฝ้ารอ เวรกรรมหนอติดจรวด กวดเราทัน ชบาแก้วขอขอบคุณ เรื่องเล่าจากนายหัว